คนเกิดวันพุธจะบอกว่ามีไพ่ The Empress เนี่ยเป็นไพ่เจ้าชะตา เป็นดวงที่ดีนะครับ เป็นช่วงจังหวะที่คุณนั้นอาจจะเป็นคุณหนูคุณนาย หรือบางคนเนี่ยดูภูมิฐานขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับ บางคนเรียกว่าอ้วนขึ้นได้นะครับ พอไพ่ The Star อยู่ข้างล่างแบบเนี้ย มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมายันปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะใช้ชีวิตชิลเกิน หรือกินตามใจปากในแง่ที่ดี ก็อาจจะเรียกว่าชีวิตสบายๆนะครับ แต่อีกแง่หนึ่งคือบางทีไม่ค่อยขยับเขยื้อนตัวเองไปไหนเท่าไหร่นะครับไพ่เด็กถือเหรียญเนี่ยบ่งบอกว่าใน1เดือนนี้จะมีเรื่องของโชคลาภเรื่องของเงินเข้ามา หรือข่าวเกี่ยวกับเรื่องเงินนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่บอกว่าจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เสมอไปนะครับ ในมุมหนึ่งคือข่าวเกี่ยวกับเงิน หรือบุตรหลานบริวาร คนใกล้ตัวที่อายุน้อยกว่า มีเรื่องของเงินเข้ามา เช่นได้ทุน ได้เงิน ได้เงินรางวัลอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน ด้านของการงานเรียกว่าดีอยู่นะครับ พอไปได้ในมุมหนึ่งคือสถานการณ์การงานเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือบางคนเจ็บไข้ได้ป่วย รวมไปถึงต้องระวังการสูญเสียเกี่ยวกับเรื่องงาน บางคนเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านทำธุรกิจร้านค้าจะต้องขยันขันแข็งหน่อยนะครับ เรื่องของความรักก็เรียกว่าต้องเข้าหาเนาะ อีกฝ่ายอาจจะนิ่งเฉยนะครับ เรื่องเราอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้เนาะ หรือเรื่องของการเดินทางมีผลกับความรักด้วยเช่นกันนะครับ อาจจะต้องเดินทางหน่อยในช่วงนี้ คนโสดหรือว่าจะมีคนเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า